ฟรีด้วยอะถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ต้องเสียตังค์นะพี่โป้งพี่โป้งรู้ว่าไอ้เครื่องเล่นแบบเนี้ย
เออว่ะ
มันเก็บเงินนะโว้ย
เหรอ
อ้าวมึงไม่มีไม่เคยมีลูกเล็กไง
ใช่ แต่อันนี้อันนี้ฟรีครับแล้วก็เป็นโซนเนี่ย
แต่ดูดิเดี๋ยวนี้
มีที่ปีนป่ายมีไม้ลื่นมีตั้งแต่เด็กกระจองงองแงมากครับ
ผมต้อง ต้องกล่าวขอบคุณเสี่ยเจริญอีกครั้งหนึ่ง
<laughs> นี่แหละครับเพราะฉะนั้นถ้า เราสามารถจะพาเด็กๆนอกจากมาเที่ยว
อ๋อ
จูราสสิคเวิลด์ แล้วเราก็ มาเที่ยว คือโซน
ครั้ง
เด็กอันนี้ได้
ครั้งสองครั้งแรกคุณอาจจะไม่เที่ยวจูราสสิคเวิลด์แล้วคุณมาเที่ยวเพื่อใช้ free zone น่ะแต่พอครั้งสี่ครั้งห้าเนี่ยคุณจะเริ่ม
เออก็คุ้มนะ ก็คุ้มนะ
คุณจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเห็นแก่ตัวไง
<laughs> สัตว์คือให้มึงรู้สึกผิด
ให้มึงรู้สึกผิด
แล้วมึงก็จะได้
ว่ากูให้มึงเล่นฟรีขนาดเนี้ยมึงไม่คิดจะไปพาลูกมึงเข้าจูราสสิคเวิลด์สักครั้งเหรอ
นี่ นี่โดมข้างหลัง ไม่แต่ว่านี้ผมผม
ใช่ไหม
ผมความรู้สึกผมงี้ผมคิดว่าโซนเหล่านี้ แม่งเหมือนเป็น เป็นโซนเด็กเล่นในห้างคือคุณ
อ่า
คุณนึกออกไหมเวลาเราไปห้าง
อ่านึกออกนึกออก
แล้วมันจะมีโซนส่วนที่เป็นศูนย์อาหารส่วนมันจะมีโซนหนึ่งที่ให้เด็กได้เล่นฟรีด้วยนะ
อ่า อ่าอ่า
อ่าผมว่ามันเป็นแบบนั้นแต่เนื่องจากว่าอันนี้แม่งแบบ
นี่แม่งยิง
มันเป็นมันเป็นเหมือนสวนสาธารณะเลยนะ
ใช่
มีความเป็นลักษณะของสวนสาธารณะ
แล้วของเล่นของอะไรมันก็ดูทันสมัยไม่เหมือนพวกเหล็กๆสังกะสีอะไรแบบ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
พวกสวนกทมอะไรอย่างนั้นน่ะ
เครื่องเล่นเด็กแต่ละอย่างผมว่าดูแล้วรู้สึกมีความปลอดภัยมีความแบบ
แล้วก็
ไม่ไม่ไม่แบบว่าเขาเรียกอะไรเป็น เป็นบาดทะยักอะเวลามึงโดนไม้ลื่นบาดอะ
จริงอยากจะฝากบอกเสี่ยเจริญนิดนึงว่าให้เสริมความสว่างตรงจุดนี้หน่อยนะครับ
อ่า
เพราะว่าตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันมืดไปนิดนึงหรือว่าจริงๆแล้วเขาจะไม่ให้เล่นตอนดึกๆแต่ก็ไม่กล้าพูดหรือเปล่า
อ่าอ่า เป็นไปได้ครับก็
ก็น่าจะเพิ่มความสว่างหน่อยเพราะ ดูแล้วเด็กแม่งเยอะชิบหาย
หรือ ใช่ใช่อันนี้เด็กเยอะมากครับ
เฮ้ยเดินไปตรงนู้นหน่อยพี่ป้องเรายังไปแล้วต้องไปให้สุด
ตรงนู้นน่าจะเป็นช็อปขายเครื่องดื่มป่ะครับ
น่าจะใช่ครับแล้วก็ยังมีที่นั่งอีกนะ
ใช่ก็เป็นที่นั่งของทางร้านแล้วไงตรงนู้น
ไม่ยังเป็น free zone เปล่าไปดูพิสูจน์ก่อน
ก็ free zone ไงครับแต่ว่าก็เป็นโซนที่นั่งของทางร้านไง
ระวังสะดุด
นี่ไง เห็นไหม
นะมีเป๊ปซี่
combo set คุณซื้อแล้วคุณก็นั่งกินตรงนี้
เป็นราคาแล้วผมไปบิ๊กซีดีกว่าครับ
ผมว่าหลายคนก็ทำแบบคุณนั่นแหละ
<laughs>
สุดแล้วคุณจะไปไหน
สุดแล้วเหรอโอ้สุดแล้ว
ใช่
อันนี้เป็นว่ามุมลับเลย โอ้โห คนบ้านอยู่แถวนี้ผมว่า activity เขาดีขึ้นเยอะเลย